สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ มีตัว Toyota Corolla Altis คันนี้มาให้ชมค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เห็นในกล้องก็ยังรู้ว่าสวยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว Toyota Altis นะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้น 2.59%นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ 0644973655 โปรโมชั่นนี้นะคะ หมดเขตสิ้นเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ วันนี้วันที่เจนถ่ายเนี่ย เป็นวันที่ 10 วันที่ 11 แล้วนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยรีบโทรมาเลยนะคะ ไม่อยากให้พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปชมรายละเอียดกันนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ย สามารถกดกระดิ่งกิ๊งๆแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับตัวรายละเอียดด้านหน้ารถนะคะ ด้านหน้าก็ได้เป็นโฉม เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เห็นกันทั่วไปเนาะ นี่จะเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นนะคะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลย ตรงกลางเป็นโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ด้านล่างเองนะคะ ตรงตัวกันชนด้านหน้าไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรนะคะ นี่เลย คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับ ไฟ multi-reflector แบบนี้นะคะ มีไฟส้มให้ในตัวนะคะ ไฟ นี่ตรงนี้มีแต่งโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็คิ้วโครเมียมตัดยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ตัวโคมเองเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมๆ 100%นะคะ ไฟติดทุกดวงนะ ใช้ได้ปกติเลยนะคะ ให้ดูผิวพรรณใหม่ๆกริบๆคันนี้นะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาดูรถแล้วชอบเนี่ย ก่อนรับรถไปนะคะ เจนเช็ครถให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เรามี checklist รถให้ก่อนปล่อยนะคะ ให้ดูในส่วนของรอยต่อด้านบนซุ้มล้อกันก่อนนะคะนี่ไม่ได้มีรอยแยกอะไรมานะคะ เป็นรอยต่อเดิมๆเลยนะคะ แบบนี้เลยผิวพรรณด้านข้างนะคะ อยู่ในสภาพเรียกได้ว่า 100%เลยนะคะ เหลี่ยมสันต่างๆ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนี่นะคะ ไม่มีรอยแก้มบุ๋มไม่มีรอยลักยิ้มนะคะคันนี้เนี่ย ได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ พร้อมกับ built-in ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเจนไม่ได้พก กุญแจรถออกมาต้องขออภัยด้วยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นกระจก part เดิมๆของ Toyota ทั้ง 4 บานเลยค่ะ นี่เลย ตัวมือจับนะคะจะได้เป็นสี โครเมียมแบบนี้นะคะ ได้เป็นสีเงินแล้วก็ตัดด้วยตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆน่าใช้งานเลยนะคะ ตัวมือจับไม่ได้มีรอยถลอกอะไรนะ ยังเดิมๆเลยนะคะคันนี้เนี่ย ได้เป็นแม็กเดิมๆของ ตัว Toyota ไปใช้งานด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเจนให้ดูนะคะ เพราะว่ามันก้มไม่สะดวกรถมันอยู่ในซองเนาะอยู่ในที่จอด อันนี้เดี๋ยวมาให้ดูคร่าวๆกัน เพราะว่าเจนลงอัปเดตสต็อกไปแล้วให้ดูว่าอัลติสมีเยอะมาก เดี๋ยวหลังจากนี้จะถ่ายอัลติสให้ดูเยอะๆนะคะ ว่ามันมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างเนาะ อย่างคันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะถูกเลยนะคะ แค่ 390,000นะคะ แล้วก็ไมล์เนี่ยอยู่ที่ 130,000นะคะ ให้ดูด้านในนะคะ ภายในเนี่ยตัววิทยุต่างๆนะคะ ก็เป็น CD USB DVD นะคะ วิทยุ FM เนาะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นี่ได้เป็นที่วางแก้ว2ใบนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะก็อยู่ในสภาพเดิมๆ 100%ค่ะ ใช้งานได้ปกติเลย ไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรนะคะ คอนโซลด้านหน้าอยู่ในสภาพ 100%ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยเองนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะคะ ก็คือปรับลดเสียงตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะคะ แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้าที่แจ้งก็คือปรับได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นทรัลล็อกนะคะ เนี่ยมีล็อกกระจก ล็อกรถ แล้วก็มีกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้ก็จะแต่งมาเป็นสีเบจเนาะตัดกับสีเงิน แล้วก็ตรงมือจับด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ เปิดมาตรงนี้มีกระจกด้วยนะคะไฟยังใช้งานได้ปกตินะคะ ฝั่งนี้ฝั่งที่นั่งผู้โดยสารข้างคนขับก็มีกระจกเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างได้ไปในสภาพที่สมบูรณ์น่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นสบายๆแค่ 6,000 บาทด้วยเจนให้ดูที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนั่งสบายนะคะ อัลติสขึ้นชื่อเรื่องความกว้างขวางความใหญ่อยู่แล้วเนาะนี่เลยใครที่สนใจนะคะ รีบโทรเข้ามารถสภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็ซื้อกับเจนเดี๋ยวเจนแถมน้ำมันให้ด้วยเต็มถังเลยนะคะ <laughs> มาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะ ที่การันตีว่าเป็นโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เช็คได้เลย ขอเปิดก่อน ที่เปิดให้ดูกันบ่อยๆเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆก็จะไม่ได้เปิดเพราะว่า คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะมาดูรถเจนก็เปิดให้ดูอยู่ดีนะคะนี่ตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ เช็คได้ทุกจุดทุกฝั่งนะ เหมือนที่คลิปล่าสุดที่ลงไปก็คือผู้จัดการนะคะพี่เป๊กมาแจมด้วยอย่างที่พี่เป๊กแจ้งเลยว่าเช็คได้หมดนะคะ เพื่อความสบายใจเช็คได้ทุกส่วนนะคะ นี่แล้วก็ล้อที่แจ้งเมื่อกี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆของตัวโตโยต้าเลยนะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นแม็ก16 จะได้เป็นแม็ก16 ไปใช้งานนะคะ แล้วก็ยางเนี่ยยังใหม่ๆกิ๊บๆเลยน่าใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังให้ดูรอยต่อ ไม่มีอ้าไม่มีขยับเลยนะคะ เป็นรอยเดิมๆเลยแบบนี้ด้านล่างนะคะ ไม่ได้มีรอยชนมาแน่นอนนะคะ ไฟท้ายสมบูรณ์ 100% นะคะ โลโก้ต่างๆยังอยู่เลยนี่ ตัวโลโก้ 1.6G นะคะ ยังอยู่แบบนี้เลย สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้น่าใช้งานมากในราคาแค่ 399,000 บาท ได้รถปี 16 ไปใช้งานเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ 2 จุดนะ มือใหม่ก็ถอยได้นะคะ คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะสมบูรณ์ 100% เลยนะ จากที่เจนดูเพราะว่าไม่มีรอยเลยแม้แต่รอยขนแมวปกติรถมือสองเนี่ยรอยขนแมวก็ต้องมีบ้างนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเจนเปิดท้ายให้ดูนิดนึงเมื่อกี้ลืมเปิดท้าย ได้เป็นกระจกพัดเดิมของโตโยต้านะ แล้วก็ติดฟิล์มมาเรียบร้อยด้านหลัง ติดฟิล์มไล่ฝ้ามาให้ด้วยแบบนี้เลย เปิดดูข้างใน โอเค เริ่มกันที่นี่ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับ ไม่มีการไขใดทั้งสิ้นนะคะ แผ่นกำมะหยี่อยู่ในสภาพ 100% แบบนี้เลยนะคะ น่าใช้งานมากๆ มากๆจริงๆนะคะ ใครที่หารถอยู่ขอเชียร์คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ น่าสนใจมากๆ ผ่อนสบายด้วยเริ่มต้นแค่ 5,000 ปลายๆ 6,000 เท่านั้นนะคะนี่กว้างขวางเก็บของได้เยอะแน่นอน อยากจะลงไปนอนให้ดู <laughs> นี่นะคะล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีครบนะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ มีให้แบบ full option เลย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สามารถเช็คได้ว่ารถเดิมไหมก็คือซีลทางมะพร้าวตรงนี้นะคะนี่เช็คได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จริงๆ เหมือนที่พี่เป๊กบอกว่าเราจับด้านในเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นสีเดิมหรือไม่เดิมนะคะ ถ้าเราจับไปเราจะรู้ว่ามันเป็นสีเดียวกับตัวรถที่มาเดิมๆไหมนะคะ แล้วก็ที่พี่เป๊กนี่อีกอันหนึ่งเห็นไหมรอยเม็ดอาร์คนี่อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ อยู่ครบนะคะ คุ้มค่าแน่นอนได้ไปนะคะเรามี warranty หลังการขายด้วย แล้วก็พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านนะคะ มีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงที่นะคะ อย่าพลาดรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ รถสวยๆเนี่ยมีเยอะแต่ว่ามาไวไปไวเหมือนกันนะคะ เพชรยนต์เรายืนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เรื่องรถสวยในย่านมีนบุรีเนี่ยไม่มีใครสู้เพชรยนต์ได้แน่นอนนะคะ ประสบการณ์การขายมากกว่า 23 ปีนะคะ มีรถมากกว่า 400 คันแล้วนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะที่เจนให้ดูนะคะ ใครสนใจเนี่ยรีบโทรเข้ามาจองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0644973655 นะคะ มาดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้าง นี่เลยเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ แบบนี้เจนให้ดู สวยงามน่าใช้งานมากๆนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ตัวน็อตตัวต่างๆ ไม่ได้มีรอยไขนะ เช็คได้เลย มองเห็นไหม นี่นะคะ รอยน็อตต่างๆ เจนไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นมาหลายคลิปแล้ว เพราะว่า มันใกล้จะพัง <laughs> เดี๋ยวเจนซื้อใหม่ก่อนนะคะ แผ่นกันความร้อนเงยหน้าขึ้นมาข้างบนนะคะ อยู่ในสภาพเดิมๆ 100%นะ สติกเกอร์มอกต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ใครที่สนใจรีบโทรเข้ามานะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาถูกมากเลยนะคะ แค่ 399,000 บาท ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แล้วก็ ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยที่เจนแจ้งไปนะคะ จะหมดประมาณ 31 สิงหานะคะ แต่ว่าจริงๆ ตอนแรกมันหมดแล้วแหละ คือแต่บอสอะเขาไปคุยมาเพราะว่าลูกค้าเราก็เข้าใจนะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะคนจะซื้อรถนะคะบอสก็เลย อนุมัติมาว่า ได้เลยเดี๋ยวต่ออายุให้ นะคะ เดี๋ยวเจนสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะสำหรับคันนี้ เป็นตัว Toyota Altis นะคะ เป็นตัว 1.6G เนาะปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ ใครที่อยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะเข้ามาดูรถ โทรมานัดเจนได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แล้วก็แจ้งหน้าร้านได้เลยว่านัดเจนไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะ